นายเตชบุญนาคเลขาธิการสภากาชาดไทย เป็นประธานในพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้แก่ผู้บริจาคดวงตาที่ถึงแก่กรรม เนื่องในโอกาสวันศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทย ประจำปี 2565 ณ โรงแรมมณเฑียรสุรวงศ์กรุงเทพ ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงลลิดาปริยกนก ผู้อำนวยการศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทยกล่าวว่า ในปี 2565 ศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทย ครบรอบ 57 ปี ยังคงดำเนินภารกิจในการจัดหาดวงตาบริจาคจากผู้เสียชีวิต เพื่อมอบให้กับจักษุแพทย์นำไปใช้ในการรักษาผู้ป่วยโรคกระจกตาพิการอย่างเท่าเทียมและยุติธรรม ขณะเดียวกันปัจจุบันมีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทำให้ศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทยได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก ส่งผลให้ปริมาณดวงตาที่จัดเก็บลดน้อยลง แต่จำนวนการขึ้นทะเบียนรอรับดวงตาบริจาคกับศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทยยังคงมีจำนวนมาก ด้วยเหตุนี้ ศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทยจึงได้ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายเชิงรุก ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข และหน่วยงานเครือข่าย โดยมีเป้าหมายเพื่อจัดหาดวงตาบริจาค แก่ผู้ป่วยกระจกตาพิการ ให้ได้รับการปลูกถ่ายกระจกตาอย่างทันท่วงที
ในสถานการณ์โควิดเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย ตั้งแต่ปลายปี 62 แต่ว่ามันจะมีปัญหากับประเทศไทยเนี่ยรู้สึกเป็นต้นปี 63 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน แต่ในปีนี้สถานการณ์ก็ดีขึ้นบ้างเล็กน้อยนะเพราะในช่วงโควิดเนี่ยการเก็บตาเราเนี่ยปริมาณลดลงอย่างมาก จากที่เราเคยได้ประมาณเป็นสูงสุดประมาณ 1,100 หรือ 800-900 ดวงเนี่ยก็จะลดลงมาจนกระทั่งปีที่แล้วเนี่ยเราได้ประมาณสัก 500 กว่าดวงเท่านั้นเอง จะเห็นว่าลดลงฮวบเลยนะคะ และในปีนี้เองก็อาจจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะ เพราะฉะนั้นเราก็มีนโยบายใหม่ๆของศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทย โดยทำนโยบายร่วมกับทางกระทรวงสาธารณสุขนะโดยการที่ว่าปกติในช่วงหลังๆเนี่ยเราใช้โครงการเชิงรุก ซึ่งก็คือโครงการซึ่งเราจะส่ง ผู้ประสานงาน ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นคุณพยาบาลตามวอร์ดต่างๆนี่นะ ไปเจรจากับญาติของผู้ป่วย ที่เสียชีวิต เพื่อที่จะขอดวงตามาใช้ให้ได้ทันที เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีโครงการ เขาเรียกว่า Transplant Coordinator Ward Nurse ซึ่งก็คือพยาบาลที่อยู่ตาม หอผู้ป่วยซึ่งมีเคสที่ผู้ป่วยจะเสียชีวิตเยอะเนี่ยนะ แล้วก็ให้พยาบาลที่อยู่ประจำเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นตัวชี้เป้า เป็นคนชี้เป้าฮะ ว่าตรงไหนเนี่ย ที่มีคือเขาอยู่ประจำวอร์ดอยู่แล้วก็จะทราบว่าผู้ป่วยชนิดไหนคนไหนที่สามารถที่จะใช้ได้ ซึ่งตรงนี้เราก็จะมีการอบรมขึ้นมานะอบรมพยาบาลกลุ่มนี้เพื่อที่จะให้เขาเนี่ย ช่วย ดูว่าใครเนี่ยจะเป็นผู้เหมาะสมที่จะบริจาคได้และเพื่อ
ภายในงานยังมีการมอบโล่ขอบคุณหน่วยงานเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน ที่ช่วยเหลือศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทย ในการจัดเก็บดวงตา และยังคงมีความมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยกระจกตาพิการให้ได้รับการรักษาอย่างดีที่สุด ท่ามกลางวิกฤตที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
รู้สึกตื้นตันนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณที่ผู้บริจาคอะค่ะ ได้บริจาคดวงตาทำให้หนูได้กลับมามองเห็น แล้วก็ได้กลับมาเห็นชัดมากกว่าเดิม แล้วความรู้สึกแรกก็คือเหมือนโลกสดใสอะค่ะ เหมือนจากคนที่เห็นชัดน้อยในวัยเด็กตอนช่วงวัยรุ่นนะคะ ทำให้ตอนนี้หนูอะได้มาเห็นชัดมากขึ้นกว่าเดิม เวลาไปไหนเวลามองเรียนหนังสือหรือว่ามองกระดานนะคะ รู้สึกสดใสมากกว่าเดิมอะค่ะ ก็เชิญชวนค่ะ แบบว่า ผู้ที่อยากบริจาคอะค่ะ ก็คือมาบริจาคทำให้คนผู้ป่วยอะค่ะ อย่างหนูนะคะ ได้กลับมามองเห็นได้ชัดมากกว่าเดิมอะค่ะ
ที่หลาย ๆ ท่านคิดว่าเมื่อเสียชีวิตไปแล้ว เราอาจจะไม่มีค่าอะไร หรือบางท่านอาจจะคิดว่าถ้าเราบริจาคดวงตาหลังจากที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย เกิดชาติใหม่ เราจะมีอวัยวะที่ไม่ครบ แต่ท่านทราบไหมคะว่าณปัจจุบันนี้ ดวงตาที่หลายคนคิดว่าเมื่อเสียชีวิตไปแล้วไม่มีค่า กลับทำให้ดวงตาอีกหลาย ๆ ชีวิต ได้สว่างไสว เขาได้กลับมามีชีวิตใหม่ ชีวิตของคนเราอะค่ะ สุดท้ายแล้วก็ต้องถูกเปลวไฟที่มันเผาไหม้จนกลายเป็นเถ้าถ่าน และจบลงด้วยการลอยอังคาร จงอย่าให้ดวงตาของเรามีค่าเพียงแค่อาหารปลาถุงละ10 บาทนะคะ แต่จงสร้างดวงตาของเราให้มีคุณค่าที่หาค่าประมาณไม่ได้ค่ะ